สบายดี
สบายด
สีวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับช่องของ
ดีมน้าสาวน้อยอีกแล้ว
เฮ้ย <laughs> ดีมด้าสาวน้อยล้องชาน
ดีมน้าสาวน้อยล้องชาน
ดีมด้าสาวน้อยอีกแล้ววะซานโอเคทุกคนมื้อนี้เนาะอ่าเขาเรียกอะไรมื้อนี้อ่านป้าเพิ่นได้มาจากเวียงเนาะพอแล้วก็เลยบอกเพิ่นซื้อถังเก็บน้ำเนาะพ่อเนาะ
ซื้อใหม่
แม่นแหละ
แม่
ถังเก็บน้ำซึ่ง
เพื่อมาต่อใส่ ตู้ซักผ้านะทุกคน
แล้วก็เอาน้ำเข้าในเฮือนค่ะนะเพราะว่าอันบ่มีถังใส่เดี๋ยวโตโทรไปแบบ
น้องดักกันเลย
มันยุ่งยากนะพ่อเนาะก็เลยแบบซื้อถังมาใส่นี่
น้องดักกันเลยได้ ให้ อ่าน้องดักก็เลยได้เซฟได้ตลอดละอีกอย่างก็เปลืองค่าไฟของ
แหมนี่ทุกคนถังก็สิเป็นถังนี่แนวนี้เนาะนี่ ถังนี้มีจักกรัมอยู่เหรอ
หึ
กรัม
กิโลกรัม
เออกิโลกรัมที่มีอันจักกิโลกรัมอยู่เหรอ
ลีดติบ่ลูก
อันมีจักรีดเหรอ
อ้าว
มีจักรีด
เออ
เป็นอย่างของกระเจ้าคือว่าบุมี
พันลีตรเพิ่นว่าพันลิตรถังหนึ่งพันลิตรเด้อ
พันลีตร
แต่เพิ่นเขียนใส่นี่เด้พันลิตร
ใช่
เด้
โอ
พ่อ้
ฮะ เรื่องอะไรสิ
พ่อบอตัดคือกระเจ้าอ่ะ
เรื่องมันอ้าวเขาเจ้าเอาเขาเจ้าใส่อันป่าดิเขาไม่ใส่
อันนี้สองอ่ะ
อือฮะนี่
อันนี้สอง
แล้วหัวมันมีแบบตุกกันไม่ให้เอาเลยเนาะเป็นเหล็ก
แม่นแหละ
นักๆนี่นะ
อุ้ยเปิดบ่ได้ทุกคน
หนักบ่
นักก็
ไอ้ดิเปิดบ่ได้เราเปิดบ่
ผมไม่ได้เสมอ
สองอันเนาะ <laughs>
เอ็น
พ่อเปิดยากยาก
สองอันนี้ สองอันนี้เท่าไหร่บุนี่เนาะ ล้านปลายสว่าแม่ว่า
ด้านปลายที่ได้ยิน
พระอื่น
หึ
แม่ว่า
ได้น้ำใส่อ่างให้
น้ำสร้าง
น้ำอ่างปวด
<laughs>
อ่างหัว
โป
หลง
เอ้ใครบ่ได้ขวด นะโห หมดแหงแรงเปิดบ่ได้
อ่าถังนั้นมีซีเมนต์ผู้ใหญ่ใจดีเนาะพ่อเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้อ่าฝากให้จังไดโดนพูดแหละแล้วก็เพิ่นยังบ่ได้มาก็เลยบ่ได้เอามาเนาะพ่อเนาะ
แม่
บัดนี้ป้า
แม่นว่าพ่อก็
ป้าเพิ่นมาก็ได้เอามา
พ่อก็ลืมแล้วดนแหละ
อ่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาได้นะจากฝั่งไทยเพิ่นส่งเงินมาให้ตัวนั้น
ว่า
นี่นี่นี่ใครจะละ
อ่า หมื่นหนึ่งบ่เอ้ยบ่แม่น
เอ้ยฮะ เออเพิ่นสิมาดำนาช่วยว่าซั่น
อืม
ได้หรอ
<laughs> อยู่ทางเฮือนพุ่น
พ่อ ผิวขาว พ่อมันคือขาวสี
บ่อันเพิ่นซื้อมาให้อ้ายอ้ายบอกเพิ่นซื้อมาให้ สองอันนี้ล้านเท่าไหร่วะอ้ายก็ลืมล้านหกวะล้านเจ็ดวะ
เอากูก็ย่างมาเบิ่งทางนี้กูถามทาง
<laughs>
อ๋อมาทำ
ล้านล้านหกบ่ถามแม่มึง
บ่ได้ขายอันนี้
ล้านหกอ่ะ
นั่นแหละ
คืออยู่อันทางแปดแสน
พ่อมันคือมีอันน้ำขาวๆอยู่
เออเออ
บ่แม่นล้านหกล้านเจ็ด
ในวันนั้น
ล้านเจ็ดวะโอ้
นั่นนั่นเจ็ด
ล้านหกล้านเจ็ดนี่แหละอ้ายก็บ่มั่นใจท่ะ
ฮะ โอ้สามสิโดน
เจ้า
สาวอ่ะ เจ้าใส่เนี่ย
ฮะ
วู้กาวตังเฮสลามสักหน่อยอัดไว้อัด
มีกาวขาวๆอยู่ในนี้นะเป็นน้ำอยู่
กล่าวอ่ะ กล่าวอันไหนกล่าวอ่อน
กาวขาว
กาวกาวกาวติดอันนี้ที่บ่เนาะบ่ฮู้เด้
กาวกาวกาวเอ่อ
ทุกคนในที่สุดก็สิได้ใช้ตู้ซักผ้าละเพราะว่าซื้อมาก็
สีที่บอก
อันดนเติบแล้วเนาะยังไม่ได้ใช้วันนี้ก็ได้ถังมาละ
สีก็ดี แม่น
อันก็สิ
สองถัง
จัดการต่อต่อเนาะเนาะแล้วก็สิได้ใช้ตู้ซักผ้าแล้ว
นี่น้องน้ำตาล
ติดตั้งถังก่อนติดตั้ง
ติดตั้งถังกันวะ
อ่าติดตั้งถังใส่น้ำก่อน
พอลูกยูโฮยูเดี๋ยวนี้บัวมันกล่าวแล้วสี
ที่แท้มันมีอันใส่โทน
ฮะสีเสวดาสี
สีเขียว นั่นมันเป็นน้ำขาวๆแบบคือสีฮะนะ
มันมีแบบอันเปิดมันมีอันเปิดนำนำ
ไอ้เพื่อนใส่หยัง
มันมีอันเปิดนำ
อ้ายใหญ่อู้หัวซ้ำกับรถน้องเลย
หืม
อันเปิดน้ำหาอยู่ที่ลุ่มเหมือน
ซ้ำกับรถเลย ตรงเลย น้ำส่งไว้ อันเนื่องจากเพิ่นว่าขึ้นตอนแรงนะพ่อเนาะเพิ่นเดินทางมารถเป้อยู่ถึงภู ป้าเพิ่นว่านะก็เลยแบบได้แปลงรถแล้วก็ค่อย มาฮอดตอนค่ายแรงที่จริงเพิ่นออกตั้งแต่เช้า
แม่ พ่อพ่อจีเอสจังซี่เลยว่าสีใดน้ำเข้าแล้วค่อยเปิดวะ
โอ้ยใส่
นั่นแหละ
ใส่เต็มแล้วก็ปิดเมียน
นั่นแหละ อันไว้บัดนั้นแล้วค่อยเปิดอีก
เออหรือว่าไข่บนเมียนเลยบ่ฮู้
น้ำก็ขาวใส่
คือโบเจาะอันนี้เลย
ก็อย่าง
เบิ่งตัวจริง
ก็ตัวจริง
ศึกษาวิธีการใช้ก่อนยังบ่เคยใช้จักเทื่อ
เดี๋ยวตัดมาอ้าวตัดมีอย่างสวโอ้เสียดายเลย
คนอื่นก็เจ้ากระตัดก็
ตัดอันเด้อ
ตัดโค้งอันนี้ออก
เอากระเจ้าตัดใส่กระป่าไปขายจริง
บอบางคนก็เจ้ากระตัดแบบใส่น้ำ
เจาะลงหัน
นั่นแหละเจาะตัดที่แถวหัวมันเนี่ยออก
ๆตัดเป็นหูปวดกว้าง
อืม
เพราะลูกว่าถ้ายี่ห้อสิตัดนี่
เจาะ
ได้ คักแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
ก็เทเป็นเล่นเด้อวะ
มึกเสื่อม สองถังถ้าตกถ้าตกเป็นเงินบาทนี่สิชื่ออยู่เท่าไหร่วะ
พี่อย่างประถามว่าก็เห็นอันโพเบิร์แก้ทางนี่กายมากันแล้วว่าว่าทางจะซื้อแพงบ่จะมาขายบ่สินะอย่าไปต้มน้ำบ่อนกันอยู่กันไปก็บ่มีน้ำก็บ่มี
คือเท่าไหร่วะพ่อ ล้านล้านหกเจ็ดแสนนี่นะ
อ้าวนอกห่างได้ดินตุโกงไปอันดินตุมันเก้าคนเด็กไปซื้อดินอยู่ห่างก่อน
ถ้าตกเป็นเงินบาทเท่าไหร่พ่อ
ดินตุมันน่ะ
สามพันปลาย
ไปหนอกแม่มันน่ะ
สามพัน
สามพันปลายอ้าวล้านปลาย
ประมาณแม่นละแม่นละ
สามพันปลายเอง
อ่าถังหนึ่งประมาณสองพัน
เนาะ สองพันเกือบพอสี่พันเลยเนาะ
อืม
เกือบจะสี่พัน
บ่แม่นเหือนเฮ็ดห้างบ้าน
สามพันปลาย
กวางเติบนี่นะ
เอาเบิ่งทางในมึงดู
มา
ทางเทิงมึงดู
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องยีมจะให้ดูข้างในนะคะทุกคน
น้องสิขายให้เบิ่ง
ฮะ
นี่ทุกคนลักษณะสิเป็นแนวนี้เนาะแล้วก็
แม่นี่ทุกคนอันนี้น้องดาสิขายให้ดู
มาดูข้างใน
ฮู้บานเหือ เข้าไปดูเลย
มา นี่หูปากก็สิเป็นแนวนี้เนาะนี่
นะโทรศัพท์ตกเข้าไปเนอฮะซะเนาะ
ข้างในก็สิ แบบกวงๆเนาะทุกคน
มันจะเปื้อนๆหน่อยหนึ่ง
เออดิ เห็นเห็นหูหูว่าท่านน่าจะเอา
แม่น
น่าจะปล่อยน้ำด้วยเออมันปล่อยน้ำเนาะนี่
แม่น
สีมาสีได้สองถุง
เอ้ยสลามชัด
โอ้โห
โมเมนสลามแล้ว ป้าดอะฝาอัดเอามาเบิ่งดูฝาอัดลักษณะ
ๆฝาอัดมันคือ
นี่ทุกคน
ฝาอัดมันแบบมันคือแบบเป็นกาวเลยเนาะฝาอัดเป็นสีแดง
อ่ะฮะ
เออคือเก่าติดแถวนี้นะ
เฮ้ย บ่เปียกวะ
ๆบอก
บ่
เออบ่เปียก คิดว่าสิเปียกทุกคนดิ เบิ่งว่านี่คือว่าสิเปียก
มันแบบมันมีน้ำขาวๆอยู่เนาะ
เฮ้ย อันนี้ต้องเป็นกาวแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ฟิว
ดมกลิ่นแล้วมันคล้ายๆกับแบบมันคิวๆน้องดีไปอยู่เฮ็ดหยังอยู่คนเดียว
อืม
น้องดีอยู่คนเดียวอัดไว้
ชึบ น้ำตาลเป็นยังไงเดินทางมึงนี่นะเมื่อยบ่
เมื่อย
มึงผมก็ยังไม่ได้มัด
กลัวสิได้เมื่อ
เฮ้ยกลัวสิมาฮอด <laughs> น้ำตาล
บอกกลัวสิได้เมื่อเงินอดีตนี่
อ่ะก็กลัวสิมาแหละก็เอิด
หอด
แต่มันเมื่อยมันตีนอันอันอันนี้เนี่ยอยู่ทางรูปนี้นะมันมันมันอันขาด
อ่ะติดติดรถแตกเห็นไหม
โมเมนต์
อ่ะมันขาด
อันนั้นนี่นะมันขาดอันอยู่ทางในใต้รถนี่นะ
โอ้แล้วก็เลยแบบได้แปลงรถเห็นบ่
อืม
แล้วค่อยได้มา
แม่น
ไอ้น้ำส้ม
โคตรเดือด
ไอ้น้ำส้มให้อย่างยืเหือนคือบ่มา
ไอ้ส้ม ไอ้ส้มเบิ่งบ่เฮือนเกลือไก่เกลือหมู
น้ำตาลคือบ่อยู่น้ำไอ้น้ำส้ม
เอาแม่บอกว่าให้มานำ
<laughs> อยู่เป็นภาระซื่อๆสำน้ำตาล
สารอยู่ให้น้ำส้มมาแม่
บอ บออิชา
สารเป็นคนติดแม่
น้ำตาลก็อยากมาเนาะอืม
คนอย่าว่าแต่เขาน้องดาก็ติดแม่
คำตอบ คำตอบไม่อยากอยู่กับสน้อย
ไม่อยากเอาน้องเซยซะน้อยวะ
อืม ทุกคน
น้องมักให้
อย่าว่าแต่เขาน้องดา
น้องมาให้
แม่แม่ไปขมวนน้องดาก็ไปเนาะ
อืม หยั่วน้องมาน้องยังบ่หัวครับ
นี่ทุกคนถัง ลักษณะสิเป็นแบบนี้ไข่เสียเอออันนี้มันอย่าง
ลักษณะมันจะจะแกะยาก ลักษณะมันจะแกะยากเกินไปนิดนึง เนาะ
ง่ายง่ายง่ายอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่นี่
คน เห็นน้องดาไหมคะ
ฟึบ นี
คน่เห็นน้องดาไหมคะ
ทุกคนมันก็จะเป็นแบบสีขาวๆเหมือนกันเนาะ
ทุกคนเห็นน้องดาไหม
บางเชื่อ
งู
อู้น้ำขาวๆเต็มเลย
เต็ม
เวลาตัวนี้แห้งๆเป็นใหญ่เลย
แม่นเป็นง่ายๆแมงมุมเลย
สรุปกล่าวอ่ะ
อืมกล่าว
สรุปกาวแหละ
กาวอู้กาว
กล่าวแท้ก็
ก็คักไอสันเฮสลาม
ทุกคนมันเป็นกาวอ่ะ มันคล้ายๆกับสลาม
เอามาเฮ็ดมือเลยเนาะ
แน่นเฮสลามทุกคนกาว
เฮสลามเขาจะไปยืนใน
มึงน่าจะลองเอามือจับเบิ่ง
เอามือมึง
หันเลยวะ
พอเหรอ
บ่ถึงแขนสั้นโพด
อันนี้มันกวงไหนเบิ่งเบิ่งคือว่าอันธรรมดาที่จริงในกวงกวงทุกคนนี่
อันนี้เด้
โอ้โหมีกาวอยู่ในนี้บางหงจงย่อตัวแล้วก็ลงไป
ทุกคนแกะออกมามันจะได้แบบนี้
นี่เป็นตรงนี้เนาะ บางทีก็อาจจะเป็นปกติเนาะเนาะ
แม่นแต่มันก็จะแข็งนิดนึง
แข็งๆเนาะนี่
อืมแข็งๆมันจะแห้งๆสงสัยมันน่าจะเป็นกาว
กาว
น่าจะ
แต่ว่านั้นมันน่าจะไปเป็นติดอันแบบมันแห้งๆนะเออ
อืม <laughs>
พลาสติก
เออนี่โอเคทุกคนนี่ถังก็สิประมาณนี้เนาะความกว้างก็อ่าอย่างก็พอไว้เท่าไหร่ก็ร้อยร้อยเท่าไหร่วะ
มันน่าจะบ่แม่นพลาสติก กาว ร้อยหนึ่งร้อยสอง
บ่ <laughs> โอเคทุกคนจังไดก็ขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยเด้อที่ส่งเงินมาให้น้องดีมกับน้องดาได้ซื้อถังน้ำเพื่อแบบ
แม่น
ต่ออ่าต่อเพื่อไปซักผ้าเนาะเนาะ
แม่น
เครื่องซักผ้าเป็นเครื่องอัตโนมัติเลยก็มีแต่แบบเออเฮ็ดแล้วมันทั้งสิเฮ็ดเองเลยประมาณนั้น
แม่นมีแต่ตู้เดียวก็คือ
แบบมันเปิดฝาแล้วมันก็สิไหลลงมา
มีซักแล้วก็มีอ่าปั่นแห้ง
แม่น มันแห้งอยู่ในตู้เลยไหนก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดี จงมีแต่สุขภาพแข็งแรงความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามี ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อ
คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองเด้อคิดหยังก็ขอให้ได้สมปรารถนา
ขอให้ได้เลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งทุกปีทุกปี
น้ำตาลด้วยพร
เอาโอเคทุกคนส่วนคลิปนี้จังไดก็ฝากทุกคนดูโฆษณาน้องดีมกับน้องด้าด้วยนะคะจบคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปน้องดีมกับน้องด้าแต่ต้นจนจบจบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกับน้องด้าคลิปต่อๆไป
แล้วที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องดีมังดา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ นี่ถังน้ำ นี่ถังน้ำวิ นี่ โอเคทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆนะคะ ไปแล้ว